มีผู้ใช้พันทิป ดอท คอม คุณผู้ชมคะได้ออกมาตั้งกระทู้นะคะว่านอกเวลาไปช้อปปิ้งเนี่ยจริงๆแล้วลิซ่าควรจะแต่งหน้าบ้างนะโดยมีการพูดถึงลิซ่าBLACKPINKนี่แหละค่ะที่บ่อยครั้งเธอเองมักจะโดนถ่ายรูปตอนใช้เวลาอยู่กับเพื่อนๆบ้างไปเที่ยวบ้างไปช้อปปิ้งไปข้างนอกที่ไม่ใช่เวลางานนะคะลิซ่าเนี่ยเขาก็จะหน้าสดออกจากบ้านเลยอะแล้วล่าสุดเหมือนเพิ่งจะมีรูปของลิซ่าBLACKPINKที่มีการไปช้อปปิ้งกับมีนะวง ทไวซ์ ที่กรุงโซลซึ่งลิซ่าเขาไม่ได้มีการแต่งหน้าเลยไม่ทาลิปไม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วปรากฏว่ามีคนถ่ายรูปเอามาลงค่ะจนมีแอนตี้พวกแอนตี้นะมาแซะบอกว่าหน้าสดกับหน้าจริงคือแตกต่างกันมากเลยนะเข้าใจว่าลิซ่าเนี่ยอาจจะเป็นคนสบายๆแต่ว่าบางรูปเนี่ยก็ออกมาดูไม่ดีมีคนไปเจอลิซ่าที่ปารีสเนี่ยก็เจอแบบหน้าสดเหมือนกันไปเที่ยวกับครอบครัวคนที่เป็นข่าวด้วยเนี่ยไปเที่ยวกับครอบครัวเขาก็ไม่แต่งหน้าอีกอยากให้ลิซ่าเนี่ยดูแลตัวเองอย่างน้อยก็ทาลิปสติกบ้างก็ยังดีแต่ไม่ใช่ว่าต้องติดขนตาจัดเต็มทุกวันอะไรแบบไม่ใช่ทาบ้างบางๆก็ยังดีแค่อยากให้ออกมาดูดีงานนี้ก็ทำเอากระทู้แทบระเบิดเลยค่ะเพราะว่าฝ่ายสนับสนุนเนี่ยเขาก็บอกว่าคนที่ต้องแต่งหน้าเป็นอาชีพเนี่ยบางครั้งเขาก็อยากจะมีการพักหน้าบ้างอยากมีชีวิตทั่วไปเหมือนคนอื่นบ้างบางทีแบบเออคนอาจจะเอ้ยใช่ลิซ่าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอย่างเวลาลิซ่าไม่แต่งหน้านะมันก็คือเวลาวันหยุดของเขาเวลาส่วนตัวของเขาลิซ่าเขาจะได้มีการใช้ชีวิตแบบอิสระของตัวเองบ้างแค่ไปช้อปปิ้งกับเพื่อนเนี่ยทำไมต้องจัดเต็มด้วยหรอแล้วคนดังเนี่ย ทำไมอะที่สามารถยอมรับหน้าสดของตัวเองได้อะทำไมอะคือคนที่สามารถใช้ชีวิตแบบธรรมดาได้ยังไงเออไม่ต้องแบกความหวังของวงการบันเทิงตลอดเวลาไม่ต้องอุ๊ยคนนั้นจะมาถ่ายคนนี้จะมาถ่ายหรือเปล่าให้เขาได้ใช้ชีวิตสบายๆบ้างมัวแต่ห่วงสวยจะเครียดเอาเปล่าๆอยู่ในวงการยังไงก็ต้องแต่งหน้าทำผมตลอดเวลาอยู่แล้วอย่าไปสนใจไอ้พวกแอนตี้มันเลยเพราะคนที่แอนตี้เนี่ยก็มีหน้าที่แบบว่ายังไม่พอใจทุกอย่างบนโลกใบนี้อันนั้นก็ติอันนั้นก็ติไม่ว่าจะแต่งหน้าหรือไม่แต่งหน้ามันติหมดแหละก็หาเรื่องมาติอาจนได้พร้อมกับบอกว่าชอบมากที่ลิซ่าเนี่ยไม่แต่งหน้าดูน่ารักไปอีกแบบนึงเพราะว่าหน้าของลิซ่าเนี่ยก็ให้ลิซ่าเขาเป็นคนตัดสินใจเองไม่ต้องไปตัดสินใจวงการแทนเขาไม่ต้องเอออีกอย่างมันมันเป็นเวลาช้อปปิ้งอะเนาะลิซ่าก็เคยหน้าสดออกทีวีเหมือนกันนะคือออกรายการมาหมดแล้วอะทุกอย่างคือเห็นหน้าลิซ่าหมดแล้วคนเห็นลิซ่าหน้าสดจนเป็นเรื่องปกติที่ลิซ่าหน้าสดไม่ใช่ว่าเธอไม่ดูแลตัวเองนะแต่คือมั่นใจว่าดูดีพอที่จะไปไหนมาไหนด้วยหน้าสดนอกจากนี้ค่ะยังมีการย้อนคำสัมภาษณ์ที่ลิซ่าเนี่ยเคยสัมภาษณ์นะคะกับนิตยสารวีโคเรียบอกว่าฉันเป็นคนจริงใจอย่างที่เห็นนั่นแหละคิดเห็นอย่างไรก็แสดงออกไปแบบนั้นแม้แต่เวลาที่ฉันเจอใครเป็นครั้งแรกฉันก็พยายามจะเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงออกมาฉันไม่รู้สึกว่าฉันจะต้องปั้นหน้าแต่งตัวตัวเองอะไรเงี้ยเพื่อให้ตัวเองดูดีในสายตาคนอื่นฉันแค่คิดว่านี่แหละเป็นตัวฉันนี่แหละที่ฉันเป็นฉันแล้วยังไงล่ะเพื่อนหลายคนก็บอกว่าฉันดูเป็นคนสบายๆแล้วบ่อยครั้งที่ฉันจะไปเจอเพื่อนๆโดยที่ไม่แต่งหน้าแล้วก็อยู่ในชุดนอนด้วยซ้ำอยู่ๆคือลิซ่าไม่แต่งหน้ากลายมาเป็นดราม่ากลายเป็นว่าคนแอนตี้บอกทำไมไม่ดูแลตัวเองอย่างนั้นอย่างนี้คือหน้าเบ้าหน้าปกติเขาก็สวยอยู่แล้วค่ะ